กราบสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ One Piece World อ่าไม่ใช่ One Piece Odyssey อ่ามานะครับ ต่อจาก part ที่แล้วที่เราช่วยนามิได้แล้วนะฮะไปเราจะไปต่อกันเพราะผมเห็นสัญลักษณ์ละ มันให้ไปทางนี้นะครับ จัดไป ต้องตามสัญลักษณ์ไว้ ตอนนี้เราขาดแค่บุ๊คคนเดียวนะครับ ที่เรายังไม่เจอ เจอแต่วิญญาณยังไม่เจอร่างเออ
この岩、
ดูเหมือนว่า
怒りで
หินนี่จะแตก เพราะโดนสมอเรือของซันนี่ลอยมานะอืม มีลมพัดออกมาจากรอยแยกของหินด้วย
この岩。
จะให้ฟันเลยไหม <laughs> โซโลแม่งจะฟันอย่างเดียว เรียบร้อย ง่ายขนาดนี้ อืม แต่สมอซันนี่ยังอยู่นะครับ
から島の奥に。
ตรงนี้น่าจะเข้าไปด้านในเกาะได้นะ
よし、
ดีละ
帽子を持っていたやつを探すぞ。
ไปตามหาไอ้คนที่เอาหมวกฉันไปกันเถอะ จัดไป น้องผู้หญิงคนนั้นน่าจะอยู่ในนี้ ตามหาหมวกฟาง เฮ้ย จุด save อยู่นี่นี่เอง save ไว้เลยครับ save ไว้ก่อนกันเหนียว โอเค เรียบร้อย ตรงนี้มี monster เอาแต่เข้าไปไม่ได้ในโซนนี้ ตรงนี้มีอะไร สำรวจกดอะไรว่าสำรวจ กดอะไรสำรวจอ่ะ ผมกดไม่เห็นได้เลย เอาต้องรอมาขึ้นสีเหลืองก่อน เดี๋ยวๆหามุมก่อน อ่า ซันจิ ถ้าจับหอยนั้นได้ช่วยเอาไปย่างเกลือให้ด้วยนะ โอ้โห จะกินทุกอย่าง ได้เลยกัปตัน ไว้ใจได้เลย ลูฟี่ เรื่องข้าวไว้ที่หลังเถอะนะมาแปลกแฮะ หมวกก็ต้องมาก่อน รีบหาให้เจอ โอเค มาแวะเซล อยากกินหอยย่างเกลือ เมื่อกี้ก็มีเนาะ อะไรกันเนี่ย หินสี่เหลี่ยมนี่ ข้างในมีอะไรอยู่กันเหรอ อย่าเลยลูฟี่ มันมีลายแปลกๆ อาจจะเป็นอันตรายก็ได้นะ อาจจะโดนสาปให้เลือดออกหมดตัวจนตายก็ได้นะ ตายเลยเหรอ กลัวแล้ว อย่าพูดอะไรไม่เป็นมงคลสิ โอเค โรบินก็ยังคงเป็นโรบินเหมือนเดิมนะครับ มา cutscene อีกแล้ว
点在する遺跡に
หอคอยซากโบราณสถานที่กระจาย
と配置。
อ่า เป็นจุดๆ โครงสร้างและตำแหน่งนั่น
記憶に
ถ้าจำไม่ผิดที่นี่คือเกาะในตำนานที่มีเส้นทางเชื่อมไปยังสวรรค์
光の道が天に続く伝説の島ワフルド。ワフルド？
วาเฟิล วาเฟิลงั้นเหรอ
ワフルドに
ใช่
大いなる宝が。
เกาะที่ว่ากันว่าวาเฟิลมีมหาสมบัติเก็บไว้อยู่
大いなる宝。
มหาสมบัติที่ว่าอย่างนั้นเหรอโรบินจัง เอามีอะไรพื้นพื้นสั่นไหว เฮ้ย อะไรวะน่ะ มีอะไรลอยอยู่ข้างบน มันคืออะไร คล้ายๆแท่นเซฟเราเลยวะหรือเปล่า แต่มันใหญ่ไปนะครับ ไม่น่าใช่ มาแล้ว ระเบิดรุนแรงด้วย บอสเหรอ เป็นบอสว่ะ เอาแล้ว บวกกันไม่เว้นแต่ละวัน เฮ้ยเฮ้ย ตัวอันตรายโผล่มาจนได้แฮะ เอาแล้วครับ ต้องปะทะ มันเป็นธาตุอะไรวะเนี่ย อ่า ถ้าจะดูมันเป็นธาตุ fighter เพราะฉะนั้นถ้า fighter มันแพ้เวท เราต้องเปลี่ยนแผนครับ เปลี่ยนสมาชิก แต่เราก็ไม่มีเวทแล้วว่ะ เฮ้ย เวทเรามีโซโลเป็นสายเวทเหรอวะเนี่ย อ่า เอามาแทนซันจิแล้วกัน ส่วนนามิ เฮ้ย ผมจะเปลี่ยนนามิออกด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ป่ะ เออ fighter มันแพ้เครื่องหมายดาบนะครับ แต่มันชนะพวกที่ใช้ปืน เพราะฉะนั้นเราเอานามิออกดีกว่า เอาชอปเปอร์มาเผื่อ support เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังคับยากอยู่ เปลี่ยนตัว มาชอปเปอร์ โอเค ต่อไปเปิดด้วยลูฟี่ เอาบาซูก้าแล้วกัน บาซูก้า เกียร์สอง บาซูก้าเจ็ด ยางยืดเต็มเต็ม แต่ตอนต้องเจอโซโลสับ ท่าอะไรวะเนี่ย เลเซอร์ อือหือ ไม่เป็นไร เรามีชอปเปอร์ที่สามารถฮิวหมู่ได้นะครับ เอาเป็นท่าโจมตีแบบเดี่ยว ระยะไกล เอาท่านี้เลย จัดท่าหนักให้มัน
オチエンタフルールクロトワマ
ท่าตบ สี่แฉก อืม เต็มแรงอยู่นะ เพราะมันแพ้นะครับ มันแพ้ทางท่านี้ ต่อไปเป็นโซโล ลาโชมอน ท่าโจมตีแบบเดี่ยว ระยะไกล ระยะใกล้ เอาอันนี้แล้วกัน ลาโชมอน ชุบ วิชาดาบคู่ อีไอ ชุบ ลาโชมอน เฮือเป็นไงล่ะ เข่าสุด ต่อไปชอปเปอร์
負けねえぞ。
เอาอันนี้โจมตีแบบกลุ่ม โจมตีแบบเดียว อ่า ประทับกีบดอ่า กีบคอส ประทับ อ่า ประทับกีบคอส คือท่าอะไรวะ
ポイント
แปลงร่าง
国定。
ประทับกีบ นี่ เป็นไงล่ะ อุ้ย ไม่เท่าไหร่ เราไม่มี อ่า ทีมที่แพ้ทางมันครับ เพราะฉะนั้นไม่น่ามีปัญหา จัดบาซูก้าให้มันอีกรอบนึง
ゴムゴムの
บาซูก้า อืม เป็นไงล่ะ ยังไม่ตายอีก โอเคงั้นต้องเป็น ราโชมอนลองเบื่อละเราเปลี่ยนบ้างเป็นพรร้อยแปดประการ เจอพรร้อยแปดประการ วิชาสามดาบ อืมเป็นไงล่ะเข่าสุดเลย เจอร้อยแปดประการเข้าไป อืมเป็นไงล่ะ เลเวลเด้งอีกแล้ว
成長を実感できるほど。俺が万能。
ไม่เท่าไหร่เฮ้ยมีคนแอบดูพวกนี้น่ะเหรอกลุ่มหมวกฟางที่ว่า อย่างนี้นี่เองตามที่เขาลือกันคงจะพอมีประโยชน์บ้างแล้วนะ เอาละ ใครกันวะเนี่ยเฮ้ย ร้อนจังแฮะ อะไรกันเนี่ยเจ้านี่มันขยับตัวได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เหมือนจะไม่มีเชื้อเพลิงด้วยนะ ตอนสุดท้ายถ้าโจมตีด้วยเพลิงก็เหมือนจะอ่อนแรงลงด้วย หึ นั่นไงหมวกฟางหึ เอาหมวกคืนมา สาวน้อยปริศนา แตะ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  แตะทุกคน เฮ้ยจะแตะหลบได้เอ้ยนั่นหมวกของฉันนี่นะ ฮิฮิฮิ แตะ ทุกคนโดนแตะหมดละ โว้ อะไรกันเนี่ย มีแสงบางอย่างออกจากร่างกายเรา มันคืออะไร อืมแต่กระจายเป็นเสียงๆ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ทำอะไรน้องทำอะไรกับเรา เฮ้ย ไอ้นี่มันยังไม่แพ้อ่ะมันระเบิดพลังอีกรอบนึงอ่ะ เฮ้ย อะไรกันน่ะ ถอยไปลูฟี่เจ้ายักษ์นั่นยังมีชีวิตอยู่ สู้อีกรอบอ่ะ แต่เราเหมือนเสียพลังไปแล้วนะครับไม่จบสักทีนะนี่มันอะไรกันเนี่ย
ウソップ、危ない。
อุซบ อันตรายนะ เฮ้ย อุ้ย ไอ้นี่อึดเป็นบ้าเลยแฮะ ฮึบ เตะ ไม่เข้า เฮ้ยอะไรกันเนี่ยไม่มีแรงเลย มัวเล่นอะไรอยู่ เฮ้ยชึบ ฟันไม่เข้า โดนดึงพลังไปแล้วแน่นอน เอ้ยอะไรกัน ดาบมันหนักได้ไงกันเนี่ย
みんな下がってろ。
ทุกคนถอยไปฉันจะอัดมันเอง หมัดยางยืด เอ๊ะ อ้าวใช้ยังไงนะ <laughs> อ้าวชิบหายละ พวกนายทำอะไรกันอยู่
おかしいわ。
แปลกนะ
私も
ฉันก็ใช้พลังไม่ได้เหมือนกัน
違う。
ไม่สิ นึกวิธีใช้ไม่ออกนะ่ะ อะไรกัน นึกวิธีใช้ท่าต่างๆไม่ออกครับ แต่ต้องเจอไอ้พวกนี้เนี่ยนะ เอาสู้ด้วย ชิบหายละ กลุ่มหมวกฟางโดนชิงพลังไป
ぶっ飛ばしてやる。
ใช้ทักษะไม่ได้ครับ โจมตีธรรมดาอย่างเดียว หมัด โอ้โห เข้าทีละนิดหน่อยด้วย บังคับแพ้มาเนี่ย อืม อ่ะ สู้ไปก่อน ลองสู้ไปก่อน เหมือนมันจะบังคับแพ้ไงก็ไม่รู้ ดูดิ ฟันไม่เข้าเลยอะ
これは
ได้โจมตีธรรมดานะครับ
一筋縄ではいかない。
ใช้ skill ไม่ได้
こうか。
ก็พยายามเลือกท่าที่เอาชนะได้มากที่สุดแล้วนะ
行くぞ。
ไม่สามารถจริงๆว่ะตีเข้าทีละสิบ ยี่สิบ เอาไงมันยังจะให้สู้อีกเหรอ เออ ตัดเลยผมว่าละ มันเป็นซีนที่ให้เราลองสู้แล้วสู้ไม่ได้นะครับ ถอยก็เอาถอยซะ เจ้านี่น่ะ จนกว่าพวกนายทุกคนจะตาย มันจะไม่หยุดโจมตีหรอกนะ ฮึบ นี่ทำอะไร เฮ้ย โอ้โห ฮึบ ไอ้นี่ จะว่ามันโหดก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่มีพลังตอนนี้ ฮ่าฮ่า แข็งแรงอย่างนี้ก็ดีแล้ว แต่หัดใจเย็นแล้วก็มองให้ออกบ้างว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูนะ โจมตีแล้ว ฮึบ นี่ ยิงปืน อ๋อ มันเป็นมิตรเราเหรอวะ หน้าตาดูเหมือนไม่ใช่คนดี แต่มันเป็นคนดีว่ะ แกทำอะไรน่ะ รูปปั้นนั่นน่ะ มีระยะการเคลื่อนไหวของมันอยู่ แค่นี้หลุดพ้นจากมันได้ก็ปลอดภัยมาแล้วล่ะ ตามฉันมา อ๋อ ต้องหนีให้พ้นก็พอมันมีระยะของมันครับ ทำอะไรอยู่ ตามมา โอเค ต้องตามมึงไปใช่ไหม สำรวจเกาะปริศนา ตามชายปริศนาไป โอเค ไปไปไป ไปก็ไป
あの炎の
รูปปั้นเพลิงนั่นมันคืออะไรน่ะ
何なの？
นั่นคือเทพผู้รักษาเกาะแห่งนี้ งั้นก็แปลว่าเจ้านั่นปกป้องสมบัติอยู่นะสิ
それより飯だ。
ที่สำคัญกว่านั้นคือข้าว ฉันหิวข้าวแล้วน่ะ <laughs> ฉันเตรียมข้าวให้ก็ได้
本当か。
จริงเหรอ แต่ไม่มีอาหารเลิศหรูอะไรหรอกนะ โอเค ฮารุมานิดเดียวเนี่ยนะ หนีพ้นแล้วเหรอ โอ้มานิดเดียวเอง โอเค ไป นิดเดียวก็นิดเดียว แถวบ้านของชายปริศนา โอ้ บ้านสวย ใช้ได้ ใช้ได้ บ้านของชายปริศนาว่ะ ที่นี่เป็นกระท่อมของฉันเองอ่ะ พักผ่อนให้ตามสบายเลยนะ โอ้ เรื่องนั้นก็อยากจะขอบคุณอยู่หรอกนะ ฮ่าฮ่าไม่เชื่อใจกันสินะ งั้นก็ขอแนะนำตัวก่อนก็แล้วกันนะ ฉันชื่อคาดิโอนะ อาชีพก็ประมาณว่าเออนักสำรวจละมั้ง หลายปีก่อนเรือที่ฉันนั่งมาอับปางเพราะพายุ ที่พวกนายเจอกันนั่นแหละ ก็เลยลอยคอมาอยู่ที่เกาะนี้น่ะ แล้วก็ปักหลักอยู่ที่ อ่าอยู่กับริมที่นี่ไปทั้งอย่างนั้นเลยนะ
リム？
ริมงั้นเหรอ
誰だ？
ใครกันล่ะน่ะ ก็ยายเมื่อกี้ไง อ๋อ นี่ไงอ่าเธอนี่นะ คนเมื่อกี้นี่
あなたが触れた後に
โอ้ พอดีโดนเธอแตะตัวพลังของเราก็หายไป จะบอกว่าไม่เกี่ยวกับเธอก็คงไม่ได้สินะ
ええ、
ใช่
私のせいよ。
เป็นความผิดฉันเอง
ごめん。
ขอโทษด้วยนะ
でもあなたたち海賊で
แต่พวกนายเป็นโจรสลัดนี่นะ มันก็ช่วยไม่ได้
しょうがないじゃない。海賊なのは認め
ก็ยอมรับนะว่าเป็นโจรสลัดอะแต่มันเกี่ยวอะไรกับไอ้เรื่องคิวบ์นั่นล่ะ
どういう関係がある？
เกาะนี้น่ะ ถูกล้อมไปด้วยพายุประหลาดอะนะ ปกติไม่มีใครเข้ามาถึงตัวเกาะได้หรอก แล้วก็เรือก็จะกลายเป็นขยะในทะเลไปหมด แต่ก็มีคนบังเอิญลอยเข้ามาถึงบ้างอะนะ
嵐を乗り越えて
คนที่ล่องเรือเข้ามาข้ามพายุได้ส่วนใหญ่จะเป็นโจรสลัด
弱い者に
มีแต่พวกน่ารังเกียจใช้ความรุนแรง
ばっかりよ。
แม้แต่กับคนอ่อนแอ อะไรกันเล่า พวกเราไม่ได้ทำเรื่องแบบนั้นสักหน่อย
だから私は
เพราะงั้นฉันก็เลยใช้พลัง
手で触れた相手の
ฉันสามารถช่วงชิงทักษะหรือว่าความสามารถ
の形にして奪うことができるのよ。
ให้มาอยู่ในคิวบ์ โดยการใช้มือเนี่ยแตะคนคนนั้น กลไกแบบไหนกันเนี่ย
これは私の一族の血筋によるものだって。
อาร์ดีโอบอกว่า นี่เป็นสิ่งที่สืบทอดผ่านสายเลือดของชนเผ่าฉันน่ะ
つまりあなたはその
หมายความว่าเธอใช้พลังนั่นชิงพลังมาก่อนที่จะถูกโจรสลัด
受ける
อันตรายทำร้ายเอาสินะ
そうよ。
ใช่แล้ว
他にもキューブの情報をもとにして
นอกจากนี้ ยังอาศัยข้อมูลจากคิวเพื่อทำให้คนหรือสัตว์เป็นรูปร่างขึ้นมาได้นะ
人や動物を具現。キューブの持ち主の
แล้วก็สามารถเข้าไปในโลกแห่งความทรงจำของคิวบ์ได้ด้วย
すげえな。
สุดยอดไปเลย เธอเป็นคนที่มีพลังพิเศษของผลปีศาจเหมือนกันสินะ
悪魔の
ผลปีศาจงั้นเหรอ
知らないということは
ถ้าไม่รู้จักก็หมายความว่าความสามารถของเธอแตกต่างออกไปสินะ
それで
แล้วยังไงอ่ะ เอาความสามารถที่เสียไปกลับคืนมาได้ไหม
大丈夫。
ไม่มีปัญหา ถ้าตามหาคิ้วที่กระจายไปแล้วก็กลับมาใส่ร่างได้อีกครั้งแล้วก็
飛び散ったキューブそうか。じゃあ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง งั้นก็ไปหากันเถอะ
それしかなさそうね。
ก็คงต้องทำแบบนั้นละนะ ดีละ ฉันก็จะไปหาด้วยแล้วกันนะ เอ๊ะ
あなたが？
นายน่ะเหรอ เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วไง ว่าฉันเจอกับลิมที่เกาะแห่งนี้น่ะ ถึงจะไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด แต่ตอนนี้ก็เหมือนเป็นผู้ปกครองอะนะ เพราะงั้นฉันจะช่วยด้วยอีกแรงหนึ่ง เกาะนี้มีลักษณะเฉพาะตัว ไม่ต่างจากที่อื่นในโลกใหม่ เรื่องที่เอาสามัญสำนึกจากโลกภายนอกมาใช้ที่นี่น่ะ ไม่ได้มีอยู่มากอยู่แล้ว ก่อนอื่นเลยก็ลองไปเรียนรู้เทคนิคพวกนั้น ในถ้ำที่ไม่ค่อยมีอันตรายก่อนดีไหมล่ะ ถ้าโชคดีก็อาจจะเจอคิวบ์ด้วยนะ
危険がないだって？
ที่ว่าไม่อันตรายหมายความว่ายังไงอ่ะ ก็อันตรายระดับที่คนทั่วไป เตรียมตัวไปพอประมาณก็สามารถรอดได้ล่ะ จริงงั้นเหรอ ถ้าหลอกกันแล้วก็มันจบไม่สวยแน่ ฮ่าฮ่าสบายใจได้ ฉันไม่คิดจะทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ เอาไปเตรียมตัวกันเถอะ น่าจะให้เราไปฝึกก่อน เอา skill คืนมาบางส่วนอะไรอย่างงี้ป่ะ
そうだ。
จริงสิ
飯を食わせてやる。
สัญญาไว้นี่นะว่าจะให้ข้าวกินอ่ะ
遠慮せず入ってこい。
เข้ามาเลยไม่ต้องเกรงใจ มีอะไรให้กินบ้าง โอเค จุดที่ต้องเข้าไปก็คือในบ้านนะครับ อ้าว มีบรูคอยู่ตรงนี้ด้วยว่ะ ลองคุยกับบรูคดิ บรูคไม่ได้โดนชิงพลังนี่ว่ะ โยโฮ ผมรอทุกคนอยู่ที่นี่นะครับ โอเค เพราะว่าบรูคมันไม่ได้โดนแตะนะครับ มันไม่มีร่างอยู่ ฮิฮิฮิ กินก่อนแล้วนะ ถึงเวลากิน เนื้อพวกนี้จะกินให้หมดเลยได้ไหมเนี่ย ได้สิ ก็สัญญาไว้แล้วนี่นะ
約束だからな。
กินให้หมด เรียบ
本当に一人で全部
<laughs> กินหมดคนเดียวจริงๆด้วยเหรอเนี่ย
すげえな。
สุดยอดไปเลยนะ ฟาดเรียบแบบสบายๆ บอกแล้วเก็บให้เรียบ ถ้าอยากจะไปถ้ำก็บอกนะ ฉันจะพาไป เอาพลังที่หายไปกลับคืนมา คุยกับ อ่า คาร์ดิโอ โอเค มีเต็นท์อยู่ข้างหลังวะ บ้านมันทำดีนะเนี่ย โห มีของครบเลยนี่นะ เอาไว้ทำอาหารใช่ไหม
ここ、風が気持ちいい。
เฮ้ยหีบสมบัติแน่ๆ ดีนะเดินมาดู โอเค เปิดไป ไอเทมไม่ใช้ทำอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เราจะไปในทะเลกับคาร์ดิโอ ไม่ใช่เหรอ บ่นอะไรคนเดียวครับ ขอสำรวจก่อน มันเปลี่ยนตัวได้ไหมเหรอวะ มันจะเปลี่ยนยังไงวะ ถ้าเราจะเปลี่ยนตัว ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้สอนนะครับ ถังเก่าพวกนี้มีเหล้าอยู่ข้างในหรือเปล่านะ เนี่ยผมว่าถังพวกนี้น่าจะทำลายได้นะ หรือเปล่า ไหนลองดิ ไม่ได้ว่ะ โอเค ไปฝึกวิชาของมันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูตรงเต็นท์นี่มันคืออะไร อ๋อ แคมป์ ให้เราตั้งแคมป์ได้ใช่ อันนี้อะไรอ่ะ ป้ายอ่ะ แท็กซี่ว่ะ เคยเห็นอยู่บ่อยๆ แต่ว่ามันคืออะไรเหรอ ดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ของอะไรบางอย่างนะ แท็กซี่ว่ะ มีแท็กซี่ด้วยว่ะ นั่นแน่มีของตก เอาออกไปไม่ได้ด้วย มันจำกัดพื้นที่ว่ะ ให้เราสำรวจได้แค่ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้มีปืนใหญ่ฝังอยู่ด้วย รอบบ้านมีตั้งหลายอันเนี่ย แต่สภาพแบบนี้คงใช้อันไหนไม่ได้แล้วนะ โอเค มันจำกัดที่แล้วนะครับ ไปคุยกับมันนั่นแหละ มา พาไปที่ ได้เลย พาไปที่ไหนวะ
じゃあ行くか。
งั้นไปกันเถอะเตรียมตัวพร้อมแล้วนะ
準備はでき
R อาร์ ดี โอ อาร์ ดี โอ เข้าร่วมกลุ่มแล้ว อาร์ ดี โอ ตัวละครรับเชิญว่ะ ถ้าตรงไปทำทางนี้จะไปโผล่ในทะเล ถ้ำก็อยู่ถัดไปจากนั้นนะนะ ไปเอาพลังที่หายไปกลับคืนมา ทดสอบพลัง
よし、この道をまっすぐ進んでくれ。
ในถ้ำริมทะเลสาบ โอเคทางนี้ ออกมาจากบ้านมานิดนึงไปทางเหนือ
この変わった島の名前、あなた。
知っているのかしら。
เก็บของไปก่อน ฮ่าฮ่าทำหน้าแบบนั้นแปลว่ารู้จักชื่อวาเฟิลอยู่แล้วสินะ สินะ ใช่แล้วที่นี่คือวาเฟิลเกาะในตำนาน มันคุยกันไปด้วยบางทีผมอาจจะอ่านไม่ทันครับ ต้อง control อยู่ แต่ถ้ามันฉากที่มันไม่ต้องเดินเองเนี่ย ผมอ่านให้ฟังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค มาโผล่อีกฝั่งหนึ่ง เก็บของ เศษวัสดุเก่า โอ้ เป็นลานกว้างนี่ไง มีถ้ำอยู่ตรงนู้น วาเฟิล มีพวก monster เพียบ จะไปได้ก็ต้องอัดพวกนี้ก่อนละมั้ง ภาพดีจริง ภาพดีจริง ชอบชอบ น่าจะเล่นได้เพลินๆนะครับ โอเค ต้องเดินฝ่าไปถึงถ้ำแล้วสินะ โว้ววิวสุดยอดไปเลยแฮะ ด้านในของเกาะเป็นแบบนี้เองสินะ พวก monster พวกนี้เราลองสู้ดูดีมั้ยวะ จะเหนื่อยไปปะ แต่คงต้องสู้แล้วมั้ง เจ้าหมอนี่อยู่ตรงนั้นน่ะ ใช่พวกเดียวกับพวกที่มาจู่โจมเราตอนแรกสุดหรือเปล่านะ อาจจะจู่โจมมาอีกก็ได้ ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ เมื่อโดนตัว monster จะเข้าสู่โหมด battle เก็บค่าประสบการณ์และ battle เพิ่มเลเวลกันเถอะ เมื่อเห็น ศัตรูอ่าเมื่อศัตรูเห็นกลุ่มหมวกฟางจะแสดงไอคอนสีแดงบนหัวและเข้ามาจู่โจม ถ้าเลเวลของกลุ่มสูงขึ้น บางตัวจะไม่เข้ามาโจมตี อ่า เราจะรู้ได้ว่าใครคือศัตรูด้วยการดูไอคอนบนศีรษะ หากศัตรูมองเห็นกลุ่มหมวกฟางไอคอนจะเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้ววิ่งอ่าวิ่งไล่ตามเรา โอเค ง่ายๆคือถ้าเลเวลเราเยอะมันจะไม่กล้าตีเราประมาณนั้นดีกว่า ถ้าเราเก่งกว่ามันอะไรเงี้ย ตอนแรกเราเวลสี่สิบกว่ามันอาจจะลดแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวลองดูดิ ชนหน่อย
行きましょう。
ไหนลองดูดิ ได้โอกาสโจมตี critical ในครั้งแรก จุดอ่อนเต็มไปหมดเลยนี่นะ จัดไป เอาหมัดปืน หมัดปืนยางยืด เบาลงเยอะเลยว่ะ ถึงแม้จะทีเดียวตายนะครับ แต่ก็เบาลงไปเยอะ โอเค ใช้ได้ อี เอ็กซ์ พี สามร้อย เงิน แปดร้อยแปดสิบ เดี๋ยวไว้มาฟาร์มนอกรอบแน่นอน ไม่ต้องห่วง แต่ตอนนี้เราก็เล่นไปก่อน โอ้ นั่นไง อ่า นั่นไก่แล้วน่ะ บ้าสิ มองยังไงเป็นนกเพนกวินชัดๆ <laughs> โซโลบอกว่าเหมือนไก่ ที่ <laughs> จริงมันดูเหมือนเพนกวินนะครับ อันแน่ๆมันเห็นเราละ มาสู้เลย ผมจะไม่หลบแล้วกันช่วงแรกๆนะครับ ให้ดูก่อน อันนี้เป็นธาตุอะไรวะเนี่ย speed speed แพ้ fighter จัดไปดีครับ แบบเนี้ย speed มันแพ้ fighter นะครับ ผมดูมาแล้ว แต่ว่า speed ชนะเราชนะโซโลแต่ไม่เป็นไร ยังไงมันก็ตาย โอเคเวลเด้งขึ้นอีกแล้ว ได้เงินแค่ทีละสี่ร้อยนี่ไงเลเวลเพิ่งสองแสดงว่ามันรีเลเวลแล้วนะครับตอนแรกเลเวลเราสี่สิบกว่าใช่ไหม เหมือนโดนขโมยไอคิวนั่นไปก็กลายเป็นว่าแบบ เลเวลโดนรีไปเลย โอเคก็ถือว่าเหมือนฟาร์มเวลใหม่อะเอาง่ายๆ เข้าใจได้ อ่า นั่นซากการหันอ่าการหันลมกันเหรอ รู้สึกเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ เพราะว่าลูฟี่มันเก่งอยู่แล้วไงถ้ามันมาถึงนี่แล้วมันเก่งเลยมันก็แปลกๆหรือว่าอยู่ดีเลเวลหนึ่งก็จะแปลกๆถูกป่ะ นั่นคือถ้ำกันเหรอ ไม่ใช่ที่ที่ชวนให้รู้สึกดีเท่าไหร่เลยแฮะ ดูแบบวังเวงชอบกล เอาละที่นี่เชิญมาทดสอบพลังของตัวเองได้เลย ฉันจะขอกลับก่อนแล้วกันนะพยายามเข้าล่ะ อ่า อาร์ ดี โอ ถอนตัวแล้ว โอเคเราต้องเข้าไปเองสินะ เอาละไปกันเถอะ ทำทดสอบพลัง ถ้ำริมทะเลสาบ เย็ดเคมีจุด save ด้วยว่ะ นี่ก็ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับ อาจจะต้องตัด part ที่ถ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปลุยถ้ำนี้ part หน้าแล้วกัน โอ้แต่น่าน่าสนใจมากครับ
ここは
ที่นี่ไม่ได้เสื่อมสภาพตามธรรมชาติแต่เหมือนโดนถล่มให้ร่วงลงมาทั้งถ้ำมากกว่านะ
自然に風化した状態ではない。この洞窟をろうとする。
หมายความว่ามีการเคลื่อนไหวของเปลือกโลกอยู่กันล่ะ
原因はわからない。
ไม่รู้สาเหตุละแต่ที่แน่ๆ
何か大きな衝撃が
มีแรงกระแทกใหญ่บางอย่าง
ワッフルズが語る伝説の中
ในตำนานของวาฟเฟิล มีเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ปรากฏ
に現れたというものがある。
ภายในคืนเดียวด้วยนะ เกิดจากภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดอะไรอย่างนี้เปล่า แต่ถ้างั้นก็อธิบายที่ซาก โบราณสถานถล่มลงมาไม่ได้นะสิ
ジャヤのように
อาจจะโดน knock up stream ก็เลยปลิวมาเหมือนกับจายาก็ได้นะ
飛ばされてもっと詳しく調べないと。
ต้องไปศึกษารายละเอียดให้มากกว่านี้
情報が足りないわ。
ข้อมูลมันยังไม่พอนะ เอาเป็นว่าเข้าไปข้างในกันเถอะอาจจะมีสมบัติอยู่ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เจ้า อาร์ ดี โอ ว่างั้น แต่มันจะปลอดภัยจริงๆเลย รู้สึกเหมือนมีใครจับจ้องอยู่เลย กลิ่นเหมือน เหมือนเคยได้กลิ่นนี้มาก่อนนะนะ กลิ่นอะไร คือกลิ่นอะไร มีแท็กซี่ด้วยว่ะผมว่าเดี๋ยวหลังๆเราได้ใช้แท็กซี่วาร์ปมาได้นะไม่ต้องวิ่งมาแบบตลอด โอเคมีจุด save นะครับเดี๋ยวสำรวจก่อนแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ นี่มันทำเลียนแบบเจ้าแห่งทะเลขึ้นมาสินะ ดูท่าทางคนสร้างเจ้านี่คงบูชาเจ้าทะเลซะด้วยสิ น่าสนใจดีนะ โอเค นี้น่าจะเป็นชั้นหนึ่งป่ะ เก็บก่อน เจอของก็จะเก็บไว้ให้หมดเลยนะครับ เท่าที่เก็บได้ นายต้องขึ้นบนนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเรา save ตรงนี้กันแล้วกัน เดี๋ยว part หน้าเราจะมาลุยกันต่อตรงนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม สำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย